<laughs> เฮ้ทำไมกลับดึกจัง มีอะไร <laughs> โอ้โหนี่ทำอะไร เหม็นเหล้าหึงเลยฉันชงชาให้ ฉันชอบลั่วจือเฟิงจังเลยจริงหรือเปล่าจริง เมื่อกี้ฉันโกรธมากเลยนะแต่พอฟังเขาพูดไม่กี่คำฉันก็หายโกรธเขาก็แมนมากๆเลยเป็นอะไรปกติเธอไม่เป็นแบบนี้นะ เจียฉิง เธอก็ชอบจื่อเฟิงด้วยใช่ไหม <laughs> ฉันกับจื่อเฟิงตอนเด็กๆเล่นด้วยกันบ่อยตอนนี้เป็นแค่เพื่อนสนิทไม่ใช่นะเธอชอบเขาเธอบอกตรงๆเลยไม่ต้องอายหรอกเธอไม่ต้องปิดบังฉันฉันไม่ได้ปิดบังเธอเลย ฉันกับเขาเป็นเพื่อนที่รักกันมากตอนเด็กๆน่ะความรักในวัยเด็กอะเข้าใจไหม puppy love <laughs> ลั่วจือเฟิงต้องเป็นของฉันแน่ๆ <laughs> เด็กโง่ เธอตาถึงนะ เขาเป็นคนช้าๆหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีใช่ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ฉันเห็นเธอนั่งยิ้มส่งตาหวานจ้องมือถือกดไม่หยุดเลยเธอคุยกับผู้ชายที่แสนดีคนไหนส่งตาหวานอะไรผู้ชายแสนดีที่ไหนถอยไป โอ้ย ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะฉันบอกเธอทุกอย่างแต่เธอไม่บอกฉันสักเรื่อง เบะนี่ถ้าเธอไม่บอกฉัน ฉันจะให้เธอดมเฮ้ยนี่ไม่นะ <laughs> นี่โถยฉันกลัวแล้วก็ได้ จัวอีฝันน่ะ ฮะ พ่อเขาคือจัวถิงกวงนะ ฉันนึกว่าพวกเธอเป็นแค่เพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีมากๆดังนั้นมิตรภาพหลายปีของเราฉันไม่อยากทำลายมัน เธอชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ ก็ ตั้งแต่เจอเขาอีกครั้งที่จริงแล้วเราสองคนเหมือนกันเสียครอบครัวไปตั้งแต่เด็ก จากนั้นก็โชคดีมีคนรับเลี้ยง ทำให้พอเราเจอกันอีกครั้งคุยกันถูกคอมากๆเราเข้าใจกันรู้สึกอบอุ่นหัวใจเราสองคนไม่ต้องพูดมากแต่ก็เข้าใจความรู้สึกของกันและกัน ฉันเข้าใจ แต่ว่าเธอไม่บอกเขาว่าเธอชอบเขามานานแล้วฉันว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจ เธอต้องเปิดเผยแล้วล่ะ แล้วถ้าเขาไม่ชอบฉันล่ะ เธอเข้าใจหรือเปล่าฉันไม่ชอบเสี่ยงฉันว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันก็ดีแล้วเราสองคนได้กินข้าวกินลูกชิ้นปลาดูซีรีส์ แค่นี้ก็ดีใจอิ่มเอิบแล้วล่ะ เออจริงนะ ขอแค่เขาอยู่ข้างกายฉันตลอดมันก็พอแล้ว
下雨天總掛念從前，球場上那可愛片段，突然又以。